สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Champion Share อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตไตรมาสกันต่อนะเพื่อนๆมีหุ้นใหญ่หลายตัวเลยนะครับที่ประกาศไตรมาสในวันนี้นะครับก่อนไปดูคลิปนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไตรมาสกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ตารางประกาศไตรมาสกันก่อนนะครับ ก็ในส่วนของวันจันทร์ก็ไม่มีหุ้นใหญ่หุ้นไหนนะครับที่ประกาศเนาะมีเพียงหุ้น SoFi หุ้น ON นะครับที่เราพอจะรู้จักนะครับหุ้นใหญ่ๆประกาศไตรมาสกันอยู่ที่วันอังคารครับก็จะมี PayPal นะครับมี 3M มี Eli Lilly นะครับมี McDonald's เนาะ มี อะไรอีกที่เราพอจะรู้จัก Coca-Cola นะครับ ประมาณนี้นะครับหลังตลาดปิดนะครับก็จะมี Amazon นะครับ Pinterest Mondelez นะครับมี Starbucks นะครับมี AMD มี SMCI เนาะ Super Micro ดูนะครับว่าจะพุ่งหรือเปล่านะครับSMCI นะฮะจากที่นักวิเคราะห์ นักลงทุนหลายคนกังวลเนาะว่าไตรมาสอาจจะไม่ดี ตามที่คาดไว้นะรอดูว่าจะพุ่งหรือจะร่วงนะครับหุ้นนี้นะครับ นะวันพุธนะครับก็จะมี Pfizer มี CVS นะครับมีMastercard นะมี ADP นะครับ มีอะไรอีกหุ้นยำนะครับ Estee Lauder นะครับที่เราพอจะรู้จักมีครับไฮหุ้นปู่นะฮะ ในส่วนของหลังตลาดปิดก็จะมี Qualcomm นะครับ Paycom eBay มีอะไรอีกที่เราพอจะรู้จักนะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของพฤหัสนะครับเพื่อนๆ Novo มาแล้วนะครับ Lilly วันนี้ประกาศเนาะ Novo ก็มาดูนะว่าผลประกอบการ Novo เนี่ยจะดีหรือจะแย่กว่า Lilly นะครับที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะครับ มีอะไรอีกมี Cardinal Health เนาะมี Shell นะครับ Moderna นะฮะ มีอะไรอีกนะครับมี Zoetis เนาะหุ้นยาสัตว์นะครับเกี่ยวกับสัตว์ครบวงจรเนาะ Zoetis ก็มีรีวิวในช่องแล้วด้วยนะครับ มีหุ้นอะไรอีกนะมีApple นะครับเราดูนะครับว่ายอดขาย iPhone ที่ drop ในจีนเนี่ยจะส่งผลต่อไตรมาสของ Apple มากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับมี Coinbase มี Expedia เนาะมี Amgen ด้วยนะครับหุ้นยาเนาะ มี Illumina นะครับมีอะไรอีก Booking นะใครเก็บ Booking Fortinet นะครับ Cyber Security นะ Fortinet ก็ร่วงมาสักพักนะเราดูว่าไตรมาสเนี่ยจะแย่หรือจะดีนะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ อันนี้หลังตลาดปิดเนาะเมื่อกี้ลืมพูดไปนะวันศุกร์นะครับ ก็ก่อนตลาดเปิดนะก็จะมี Brookfield นะครับที่เราพอจะรู้จักบ้างมี Hershey นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตารางประกาศไตรมาสนะครับเพื่อนๆถือหุ้นไหนอยู่ก็รอติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับหุ้นเหล่านี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับจะไม่ได้ เลือกทุกตัวมาพูดให้เพื่อนๆฟังเนาะจะเลือกเฉพาะหุ้นที่เราพอจะรู้จักกันนะครับเพราะว่าหุ้นอเมริกาเยอะจริงๆนะถ้าทำ ทั้งหมดเนี่ยคาดว่าน่าจะเตรียมข้อมูลไม่ทันแล้วก็จะต้องศึกษาข้อมูลเยอะพอสมควรครับดังนั้นก็จะมีหุ้นหลักๆนะครับในช่องที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ ตลาดอเมริกานะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่ายังเป็นบวกได้นะครับในทุกๆดัชนีนะฮะทั้ง S&P NASDAQ Dow Jones นะครับนะฮะเราไปเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆในส่วนของ Eli Lilly นะครับหุ้นตัวที่1นะครับเพื่อนๆประกาศไตรมาสออกมานะครับทำได้ดีนะครับในส่วนของ EPS นะครับเอาชนะไปแต่ Revenue เนี่ยพลาดไปนะครับอยู่ที่160 million นะครับดอลลาร์นะครับที่พลาดไปนะครับ ทีนี้นะฮะ การเติบโตต่อปีเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะเพื่อนๆเติบโตต่อปี 26% ครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะพลาดรายได้ไปนะครับแต่ว่า ในส่วนของ Q1 ปีนี้นะครับก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ Q1 นะครับ ยอดไตรมาส Q1 เพิ่มขึ้น 26% นะครับ ตัวชูโรงของเขานะครับก็จะเป็น Mounjaro เนาะ Zepbound นะครับ Verzenio แล้วก็ Jardiance นั่นเองนะครับเดี๋ยวพูดให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆดีกว่าครับสำหรับยา4ตัวนี้นะครับว่าเป็นยาอะไรครับในส่วนของ Mounjaro เนี่ยก็จะเป็นยาเบาหวานนะเพื่อนๆที่เป็นยา GLP-1 เนาะอันนี้จะเป็นยาฉีดใต้ผิวหนังของลิลลี่นะครับซึ่งเป็นตัวชูโรงของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่ง Mounjaro เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับจนทำให้ลิลลี่เนี่ยผลิตไม่ทันตามความต้องการของท้องตลาดที่ต้องการยาตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Zepbound นะครับยาตัวนี้นะครับเป็นยาที่ใช้ในการควบคุมแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนหรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะครับก็ยาตัวนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะครับเป็นน้องๆของ Mounjaro เลยนะครับในส่วนของตัวที่3นะครับก็คือ Verzenio นะครับตัวนี้ก็เป็นยามะเร็งเต้านมนะเพื่อนๆก็ยาตัวนี้นะครับก็จะใช้ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมครับในระยะลุกลามนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญเนาะใน segment ของผู้ป่วยมะเร็งนะครับก็เป็นยาตัวหนึ่งที่ประสิทธิภาพดีมากๆนะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวชูโรงของลิลลี่ในไตรมาสนี้นะครับก็เป็น Jardiance นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาเบาหวานที่เป็นแบบชนิดเม็ดเนาะ Mounjaro เป็นแบบฉีดใช่ไหมตัวนี้จะเป็นแบบเม็ดนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นยาเบาหวานที่รักษาเบาหวานผู้ป่วยชนิดที่2นะครับก็คือผู้ป่วยที่ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เองนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ แล้วก็รายได้ใน US นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 28% นะครับ นะครับแล้วก็ ในส่วนของ อันนี้เป็นราคานะฮะไม่เกี่ยวนะครับ รายได้นอก US นะครับโต 22% ครับ นะครับ แล้วก็คาดการณ์ทั้งปีนะครับมีการปรับคาดการณ์ครับไตรมาสถัดไปน่าจะทำได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็น บทสรุปข้อความอีกทีนะครับก็เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะ นะครับทีนี้เรามาดูเป็นกราฟดีกว่านะครับว่ามีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับสิ่งที่เขาบอกว่าพลาดไปนิดนึงนะครับแต่ว่ายอดการเติบโตของยาต่างๆก็ยังขายดีอยู่นะเพื่อนๆดังนั้นนะครับส่งผลมาที่ราคาหุ้นนะครับเปิดตลาดวันนี้พุ่งแน่นอนนะเพื่อนๆ Pre Market เนี่ยอยู่ที่ 6.62 นะครับวันนี้ดูว่าจะไปจบที่ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับ Eli Lilly นะครับใครเข้าก่อนประกาศไตรมาสเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะกำไรแล้วนะครับส่วนใครที่ถือมาสักระยะหนึ่งก็วันนี้ก็เตรียมยิ้มได้เลยนะครับพุ่งแน่นอนนะครับสำหรับ Eli Lilly วันนี้นะครับ นะเรามาดูในส่วนของรายได้ของเขานะครับดูในตารางก่อนก็ได้นะครับในส่วนของยอดTrulicity นะครับก็ พลาดไปทั้งไตรมาสแล้วก็ การเติบโตต่อปีเนาะอันนี้เป็นตัวยาของเขานะครับก็พลาดไปเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของต่อปีเนี่ยเติบโตและนี่พระเอกของเรานะครับมอนจาโรเพื่อนๆถึงแม้ว่าไตรมาสนี้จะลดลงนิดหน่อยแต่เมื่อเทียบกับต่อปีเนี่ยโตขึ้น 217% ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอันนี้เป็นยอดขายที่อาจจะร่วงลงไปนิดหน่อยนะครับ ทั้ง2ตัวเนาะ มอนจาโรก็ drop ไปนิดนึงนะครับ และอันนี้เป็น รายได้ของยาประเภทอื่นๆเนาะอย่าง Jardiance ที่ผมได้พูดไปนะครับรายไตรมาสเนี่ยลดลงเนาะแต่ว่ารายปีเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไตรมาสลดลงรายปีเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ไตรมาสเพิ่มแล้วก็ต่อปีก็เพิ่มนะครับก็โดยรวมนะเพื่อนๆถ้าเทียบต่อปีเนี่ย Eli Lilly ก็ยังทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่ายอดขายรายไตรมาสเนี่ยอาจจะลดลงไปได้บ้างนะครับก็ยังไม่เป็นที่น่ากังวลมากนักนะครับอาจจะมาจากกำลังซื้อเนาะที่ กำลังซื้อของลูกค้าเนี่ยอาจจะลดลงนะครับรวมถึง ตัวของบริษัทเองด้วยที่ผลิตไม่ได้ตามความต้องการของตลาดด้วยนะครับก็หลายๆปัจจัยส่งเสริมกันเนาะจึงทำให้ยอดไตรมาสเนี่ยอาจจะ drop ลงมาบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่า นักวิเคราะห์หรือว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้กังวลตรงนั้นเพื่อนๆมองข้ามไปนะครับจึงทำให้ Pre Market เนี่ยพุ่งได้ขนาดนี้นะฮะก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับหุ้น Eli Lilly ที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ อ่ะหุ้นตัวที่2นะครับก็คือหุ้นของ SoFi Technology นะครับจริงๆเนี่ย SoFi ประกาศไตรมาสตั้งแต่วันจันทร์ก็คือเมื่อวานแล้วนะครับก็ ทำได้ดีนะเพื่อนๆเอาชนะไปได้ทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับ การเติบโตต่อปีนะเพื่อนๆโตมาได้ 26.2% นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ จำนวน Member เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 600,000 กว่ารายนะครับในไตรมาสนี้นะครับ แล้วก็ total member ของเขาเนี่ย มากถึง 8.1 million นะครับก็คือเยอะมากๆเลยนะครับก็ เพิ่มขึ้นประมาณ 44% นะครับ ในส่วนของ Product นะครับProduct ของเขานะ ก็อยู่ที่ประมาณ อันนี้ Product Addition were ประมาณ Product ของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 989,000 ครับใน quarter แรกนะครับ อันนี้ในส่วนของรายได้ Product นะครับ รายได้หรือจำนวน Product Addition นะครับ Product น่าจะเป็น Product นะโอเคนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูในราย segment ดีกว่านะครับในส่วนของ Member เนาะ Member นะครับเพื่อนๆก็โตขึ้นนะเนี่ยโตขึ้นสวยงามนะครับโตขึ้นเป็นขั้นบันไดนะในส่วนของ Product ของเขานะครับก็โตขึ้นเป็นขั้นบันไดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของยอดการกู้ยืมนะครับหรือว่าการปล่อยสินเชื่อต่างๆครับไตรมาสนี้ลดลงนะครับแล้วก็เทียบรายปีก็ลดลงครับจากอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อเนาะก็ส่งผลต่อหุ้นใน segment ของ Financial อยู่แล้วนะครับก็คนกู้น้อยลงนะเพราะว่าดอกแพงขึ้นนะครับ ก็ลดลงนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับก็โตลดลงในไตรมาสนี้แต่ว่าเทียบรายปีก็ยังโตอยู่นะครับในส่วนของ Financial Service บริการทางการเงินต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโตในรายไตรมาสนี้นะครับแล้วก็เทียบรายปีก็ถือว่าโตเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับยอดการกู้ drop ลงนะครับในส่วนของ segment อื่นๆครับเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ในส่วนของสีส้มที่เป็น Financial นะครับที่เป็นรายได้อื่นๆที่นอกเหนือจากเมื่อกี้เนาะก็ถือว่าโตขึ้นค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆสะท้อนมาที่ราคาหุ้นนะครับเพื่อนๆนักลงทุนเทขายนะครับ ซะงั้นนะฮะถึงแม้ว่าจะมีรายได้ใน sector อื่นๆโตแต่ว่ามี drop ในบาง sector นะครับแต่ว่านักลงทุนไม่พอใจนะเพื่อนๆไม่ถูกใจในวันจันทร์ที่ผ่านมานะเทขายติดลบไป 10.48 เลยนะครับก็เรียกได้ว่าก็ติดลบไปนะครับ สำหรับ SoFi แล้ว Pre-Market วันนี้ก็ยังลบต่ออีกนะเพื่อนๆเมื่อกี้เราลืมดูราคาให้เนาะสำหรับ lilly นะครับ ขออภัยนะเมื่อกี้ลืมดูราคาให้นะครับ ในส่วนของ Eli Lilly นะครับจริงๆก็ลงมาแนวรับตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้นะครับเตรียมพุ่งนะฮะทะลุแนวตรงนี้ไปได้แน่นอนนะครับใครที่อยากจะเก็บเนี่ยก็รอไม้เดิมเลยนะครับประมาณ2ขออภัยนะ727นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับก็ไม้เดียวเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าไม้ล่างเนี่ยอาจจะลึกไปหน่อยนะครับ สำหรับ Eli Lilly นะครับเดี๋ยวเรามาดู SoFi นิดนึงนะครับ ร่วงมาขนาดนี้นะครับน่าเก็บหรือยังนะครับสำหรับ SoFi นะเพื่อนๆก็คาดว่าน่าจะลงต่อได้อีกนะครับจากการกังวลในระยะสั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรอที่ประมาณ 6.6 เหรียญนะครับถ้าหลุด 6.6 ก็ 4.46 เลยนะเพื่อนๆก็รอล่างๆเลยนะครับ SoFi เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ นักทุนสนใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้าง ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีความทนทานทางด้านของ อีเวนต์หรือว่าเศรษฐกิจต่างๆเนาะได้รับผลกระทบอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็เทขายกัน กระหน่ำนะเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีราคาค่อนข้างถูกด้วยนะครับเป็นหุ้นที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับถูกปั่นได้ง่ายนะครับโดยเจ้ามือรายใหญ่นั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับ SoFi นะครับ SoFi ผ่านไปต่อไปเพื่อนๆก็คือหุ้นของโคคาโคล่านั่นเองนะครับก็คือหุ้นทำเครื่องดื่มนะครับแบรนด์โค้กที่เรารู้จักกันในบ้านเรานั่นเองนะครับสำหรับโคคาโคล่านะครับเพื่อนๆ ไตรมาสนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเอาชนะไปได้ทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับเพื่อนๆรายได้ไตรมาสนี้อยู่ที่ประมาณ 11.3 billion นะครับก็ถือว่าเกินคาดที่นักวิเคราะห์คาดนะครับ ไตรมาส เมื่อเทียบกับรายปีนะครับ โตประมาณ 2.7% นะครับ year over year นะครับแล้วก็ ยอดขายเนี่ย organic revenue นะครับโต ประมาณ 8-9% นะครับเพื่อนๆแล้วก็บริษัทคาดการณ์ว่าไตรมาสถัดไปเนี่ยก็จะทำได้ดีมากขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยยอดขายยอดการส่งมอบต่างๆนะครับโตประมาณ 11-13% เลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูราย segment กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับหุ้นโคคาโคล่านะ Pre-market ก็ยังลบอยู่นะเพื่อนๆรอดูนะว่าตลาดเปิดจะเด้งขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ โคคาโคล่านะครับ ในส่วนของยอดในรายประเทศนะเพื่อนๆ Q1 เทียบกับ Q4 ปีที่แล้วนะครับในส่วนของยอด ในราย segment นะครับ EMEA เนี่ย <coughs> ลดลงไป 3% ครับลาตินอเมริกาเนี่ย โตมา 10% เนาะ North America โตมา 7% ครับเอเชียโตมา 7% Global Venture นะครับโตมา 3% แล้วก็ในส่วนของอันนี้เป็นยอดเกี่ยวกับการทำขวดการบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆยอดการลงทุนนะครับ ก็ติดลบไป 7% นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ revenue growth นะครับเมื่อเทียบรายปีนะครับก็ถือว่า ยอด drop ไปเยอะพอสมควรนะเพื่อนจาก 7% ลงมาเหลือ 3% นะครับ ในส่วนของละตินแล้วก็ North America นะครับรายได้เทียบให้ดูนะครับรายได้หลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ละตินอเมริกาแล้วเพื่อน คนละตินอเมริกาเนี่ยกินเครื่องดื่มประเภทนี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่ายอดก็ drop ลงมานะครับ ในส่วนของอเมริกาเนี่ย ในส่วนยอดอเมริกาโตขึ้นนะเพื่อนจาก 5 เป็น 7 นะครับ ในส่วนของยุโรปแล้วก็ Middle East แอฟริกานะครับ ยอดก็ drop นะครับ ยอดลดลงไป 3% เนาะ ในส่วนของ global นะครับ อยู่ที่ 1% นะครับ ก็ถือว่า ยังโตอยู่แต่ว่าโตได้น้อยลงนั่นเองนะเพื่อนๆ ก็ลองมาดูเทียบกับเป๊ปซี่นะว่าเป๊ปซี่เนี่ยจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับโคคาโคล่าหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ต้นทุนน้ำตาลสูงขึ้นเนาะ ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆสูงขึ้นนะครับ แต่ก็มีข้อที่มาชดเชยโคคาโคล่าได้นะครับ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยได้ปรับราคาสินค้าแล้วก็บริการของเขาขึ้นนะเพื่อนๆนะครับ จึงทำให้ชดเชยกำไรในส่วนนั้นได้นะครับ แต่กำไรของโคคาโคล่าเนี่ยก็ถือว่าเหนือกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะครับ ส่วน pre-market วันนี้ที่ลบไปเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับที่ประกาศไตรมาสออกมานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแรงขายปกติซื้อขายปกติมากกว่านะครับ ก็ไตรมาสอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อราคาหุ้นขนาดนั้นนะครับ เรามาดู ราคาหุ้นหน่อยดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหนะครับ เพิ่งจะพุ่งได้ไม่นานนะครับ วันนี้อาจจะมีย่อเล็กๆนะครับ ใครที่อยากจะเข้าโคคาโคล่านะครับ เอาแนวรับเดิมก็ได้นะครับ 58 นะครับ ประมาณ 58 เนาะไม่ห่างกันมาก 58 แล้วก็ 56 นะครับ 2 ไม้นะครับ ส่วนล่างนะ ไม่มีแล้วนะครับ ประมาณ 2 ไม้นะครับสำหรับราคาโคคาโคล่านะครับ ใครอยากจะเก็บหุ้นนี้นะครับ หุ้นนี้เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีมากๆนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ ก็คือหุ้นของ หุ้นนี้อ่านยากนะครับ ขอเรียกหุ้น ADM ละกันนะครับ ก็ในส่วนของ ADM เนี่ยเป็นหุ้นที่ทำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับต่างๆ รวมถึงแพ็กเกจฟู้ดต่างๆด้วยนะครับ หุ้นนี้นะครับก็พลาดในส่วนของ revenue นะครับไตรมาสไปนะครับ แล้วก็การเติบโตต่อปีเนี่ยลดลงด้วยนะครับเพื่อนๆ ติดลบไป 9.2% นั่นเองนะครับ ก็บริษัทเนี่ยก็จะ น่าจะปรับคาดการลงนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บริษัทเนี่ยคาดว่า การทำไตรมาสในไตรมาสต่อไปเนี่ยต้อง ปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ แต่ในส่วนของearning นะครับ per share นะฮะ ก็ถูกปรับคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับทั้งปีนะฮะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่ากลยุทธ์ของ ADM เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับหุ้นอาหารอื่นๆเนาะ นะครับกำลังซื้อของคนก็อาจจะ drop ลงนะครับจากสินค้าและบริการที่แพงขึ้นนะครับ ในเชิงของบริษัทเหล่านี้เนี่ยแค่ขึ้นราคาสินค้า ก็ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ในมุมมองของผู้บริโภคอ่ะเมื่อบริษัทเหล่านี้พากันขึ้น ราคาสินค้าและบริการอ่ะคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือผู้บริโภคอย่างเราใช่ไหมเพื่อนๆ ก็ทำให้ เราจะต้องคิดมากขึ้นนะเวลาจะซื้ออะไรนะครับ ในส่วนของ pre market เนี่ยก่อนตลาดเปิดเนี่ยอยู่ที่ 0.51 นะครับก็ถือว่ายังบวกได้อยู่นะครับ รอดูนะว่าหลังตลาดรับรู้แล้วเนี่ยจะติดลบหรือเปล่านะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ เราไปดูราคา ADM กันหน่อยนะครับ ราคานะครับก็อยู่แนวรับพอดีเลยนะครับใครอยากจะเข้าหุ้นนี้นะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับเข้าได้ที่ 60 นะครับแล้วก็อีก1ไม้นะครับ ที่ประมาณ 51 เลยนะครับ ก็ให้ไว้เพื่อนๆพิจารณานะครับสำหรับหุ้นนี้ ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวเนาะที่ ผลยังแข็งแกร่งอยู่นะครับและอัตราการขึ้นปันผลก็ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาอีก1ตัวนะครับ ก็คือหุ้นของ McDonald's นั่นเองนะครับ ในส่วนของไตรมาสนี้เพื่อนๆ McDonald's ได้รับผลกระทบแล้วนะครับเพื่อนๆในส่วนของ Revenue เนี่ย 6.17 นะครับ EPS พลาดไป 0.03 เนาะแล้วก็การเติบโตต่อปีเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับอยู่ที่ 4.6% year over year นะครับ in line นะครับในส่วนของยอดขาย global เนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยมากนะครับเพื่อนๆโต 1.9% นะครับในส่วนของ EPS เนี่ย เพิ่มขึ้น 9% นะครับ ในส่วนของ รายได้ไตรมาสนี้นะครับ เติบโตประมาณ 4% เดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์ยาวๆดีกว่านะเพื่อนๆ ในส่วนของอันนี้ผมอ่านแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้เพื่อนๆฟังง่ายๆนะครับในส่วนของ McDonald's เนี่ยยอดขายทั่วโลกโตน้อยไปหน่อยเพื่อนๆยอดขาย drop ในสหรัฐนะครับแล้วก็ ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยก็มีบางที่เพิ่มมีบางที่ลดนะครับเดี๋ยวเจาะให้รายละเอียดให้ดูนะครับแต่กลยุทธ์ของเขาก็คล้ายๆกับหลายๆหุ้นที่ผ่านมาเนาะก็คือมีการปรับราคาสินค้าและบริการเนี่ยให้สูงขึ้นนะเพื่อชดเชยกับยอดขายที่ลดลงนะครับภาระก็มาตกที่ผู้บริโภคอีกแล้วครับทุกคนนะครับแล้วก็ยอดขายในอังกฤษแล้วก็เยอรมันเนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่ายอดขายในฝรั่งเศสเนี่ยแผ่วลงนะครับและ McDonald's เนี่ยได้รับผลกระทบนะครับจากสงครามในตะวันออกกลางนะครับจึงทำให้ยอดขายเนี่ย drop อย่างมีนัยสำคัญนะเพื่อนๆแต่ว่า McDonald's เนี่ยเขามีแผนที่จะขยายสาขานะครับหรือว่าเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ 2,100 แห่งทั่วโลกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ CEO เนี่ยเขาออกมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับหรือว่า บอกกับ ทีมที่ไปสัมภาษณ์นะครับ earning call ของเขาต่างๆนะเขาบอกว่า CEO เนี่ยมีแผนที่จะปรับกลยุทธ์นะครับ เพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ยเวลาจะใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ยเขาจะคิดมากขึ้นครับ และมองอะไรที่ รอบคอบมากขึ้นอ่ะ เขากำลังจะปรับภาพลักษณ์ของ McDonald's นะครับทำยังไงให้คนเนี่ยอยากใช้บริการ McDonald's มากขึ้นนะครับ และมองว่าสินค้าและบริการของ McDonald's เนี่ยคุ้มค่านะครับ ปรับภาพลักษณ์ให้ friendly มากขึ้นนะครับ เข้าถึงผู้คนมากขึ้นนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าจะช่วยได้ไหมนะครับ ในยุคที่เงินทองหายากขนาดนี้ แล้วก็คนชะลอการใช้จ่ายมากขนาดนี้นะครับ จะส่งผลต่อหุ้นอาหารหุ้นที่เป็นสินค้า ที่ไม่ใช่สินค้ารักสุขภาพเสียทีเดียวนะครับ ก็รอดูนะว่า McDonald's เนี่ยจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะแย่ลงไปมากกว่าเดิมนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูไตรมาสหน้าอีกสักไตรมาสหนึ่งนะครับเพื่อนๆเรามาดูราคาหุ้นกันหน่อยดีกว่านะครับ สำหรับราคาหุ้นนะครับ วันนี้ถ้า เมื่อกี้เราลองลืมดูเนาะประกาศไตรมาสออกมาพอดีนะครับ pre market ติดลบนะครับพอดีกับราคาหุ้นเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้านะรอไม้นี้เลยนะครับ เพื่อนๆประมาณ 266 นะครับ แล้วก็อีก1ไม้นะครับ 246 นะครับให้ไม้ล่างๆไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แต่น่าจะยากหน่อยนะครับ 232 นะครับ ก็รอประมาณ 3 ไม้เลยนะครับสำหรับ McDonald's เนาะ นะครับ ก็เป็นกราฟเป็นรูปตัว M เลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาถึงได้นะครับ รายใหญ่หายหมดแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะเข้า McDonald's ก็ลองดูนะครับ McDonald's ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ปรับขึ้นเงินปันผลและก็จ่ายปันผลได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนหุ้นต่อไปนะครับก็คือหุ้นของ Air Product and Chemical นั่นเองนะครับ หรือหุ้น APD หุ้น APD นะครับ เมื่อกี้ ADP รายชื่อหุ้นอาจจะสับสนนะครับ อันนี้ APD เนาะในส่วนของ APD หุ้นนี้ก็ทำเคมีต่างๆนะครับ พวก ก๊าซธรรมชาตินะครับ ก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซเหลวของเหลวอะไรต่างๆ ที่เป็นเคมีต่างๆ คล้ายๆกับหุ้นลินเด้นะครับ ก็ในส่วนของหุ้นนี้นะครับ EPS เนี่ยเอาชนะนะครับ แต่ในส่วนของ Revenue เนี่ยพลาดไปนะครับ การเติบโตต่อปีเนี่ยติดลบนะครับ 8.4% ครับ นะครับ ก็ในส่วนของหุ้นนี้นะรายละเอียดอาจจะมีไม่มากนะครับ ในส่วนของexpect ทั้งปีนะครับ ก็คาดว่าจะมีการปรับ EPS นะครับ จาก 12.2 เนี่ยเป็น 12.5 นะครับ ก็ถือว่ายังปรับ EPS ให้สูงขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของไตรมาสที่ 3 เนี่ยคาดว่า EPS เนี่ยจะ Adjust EPS จาก 3 นะครับเป็น 3.05 นะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะเพราะว่ามีการปรับ EPS ขึ้นนะครับ ในส่วนของ Pre-Market เนี่ยติดลบไป 0.47 นะครับก็สะท้อนราคา ไตรมาสที่ประกาศออกมาเนี่ยค่อนข้างน้อยเนาะนึกว่าจะโดนเทขายมากกว่านี้นะครับ ลองดูกราฟกันหน่อยนะครับ ใครอยากจะเก็บหุ้นนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นหุ้นที่ลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ รอไม้นี้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้น่าจะร่วงมาให้เก็บนะฮะ229นะครับ214นะครับ2ไม้นะครับสำหรับ APD นะครับ นะครับและหุ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็คือหุ้นของ PayPal นั่นเองนะครับ PayPal เนี่ยก็ประกาศไตรมาสออกมานะครับในส่วนของ EPS เนี่ยพลาดไปนะครับแต่ Revenue เนี่ยทำได้ดีนะครับเพื่อนๆ การเติบโตต่อปีเนี่ยเติบโต 9.4% year over year นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับในส่วนของ การใช้จ่ายนะครับ volume การใช้จ่ายเนาะเติบโตขึ้น 14% นะครับ และในส่วนของ transaction ครับการโอนเงินต่างๆนะครับเพิ่มขึ้น 11% นะครับและ payment transaction per active account นะครับก็คือ account ที่ active อยู่นะครับที่มีการ transition นะครับก็โตขึ้นประมาณ 13% นะครับแล้วก็ active account เนี่ยอาจจะลดลงไปนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ 1% นั่นเองนะครับ แล้วก็การคาดการณ์ของ PayPal นะครับ ใน ไตรมาสหน้าแล้วก็ทั้งปีนะครับก็มีการปรับคาดการณ์ครับว่าไตรมาสหน้าเนี่ยจะทำได้ดีกว่านี้นะครับรวมถึงทั้งปีเนี่ยเขาก็ยังมีมุมมองที่บวกอยู่นะครับมีการปรับ EPS ขึ้นนะครับ มีการมองบวกนะครับ CEO มองว่า PayPal เนี่ย น่าจะฟื้นตัวได้ในเร็วๆนี้นะครับ เรามาดู Pre-Market เนาะ Pre-Market ก็บวกยังไม่มากนะครับ เรามาดูราคาหน่อยนะครับ PayPal ใครอยากจะเก็บ PayPal นะเพื่อนๆและมองเห็นโอกาสในการลงทุน PayPal นะครับก็ลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็เหมือนจะมาชนแนวต้านตรงนี้แล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะรอนะครับรอไม้นี้นะครับ62 55แล้วก็50นะครับประมาณ3ไม้นะครับสำหรับ PayPal นะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไตรมาสที่นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับทราบวันนี้นะครับมีหุ้นของเพื่อนๆอยู่ในนี้บ้างหรือเปล่านะครับหากมีมุมมองหรือว่าอยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันสามารถทำได้เลยนะครับและวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับและหุ้นที่ประกาศไตรมาส หลังตลาดปิดนะครับก็น่าจะยกยอดไปในคลิปถัดไปนะครับ ก็เพื่อนๆลงทุนอย่างมีสตินะครับแล้วก็พิจารณาไตรมาสประกอบไปด้วยนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับ ขอให้เพื่อนๆลงทุนด้วยความสนุกนะครับแล้วก็ มีกำลังใจในการเก็บสะสมหุ้นที่เราชอบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ